ปัสบายดีเดินทางคุณเไอ้เพิ่นรอถ่ายอยู่เดียวเพิ่นมิถ่ายดนี่นังเลยนีเนาะไล่ดีนปๆเดินทางเดินทางจะากิน้เลอดแมูเแห่กลับมาได้ลูกเลือลากันลากันกอดกันกอดกันในเมฆได้รโอ้ยี่นังเลยเมฆหวานด้กเลอดหยเม่ไปกอดนึเด้อด ลงมาฮะลงมาฮะเอแกัน้าวกังหงยกำังเหื่อยนี้อันนี้มันเป็นเอื้อยแล้วบอ๊ะเด้อเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อเป็นไปเป็นไปปัวีกปีกัวไปหายหายเศร้าไปไปเลยยายเด้อไปเลอไอ้ยโศกมานให้ดีให้เศร้าเด้อน้องนางนาลูกเอ้ยไป เมืองนองจับเจอได้ลูกเอ้ยพาเดียวไปแนวใดก็ตามสุดเลยลูกพาไปเด้อลูกเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งโอเคอเคนาะจอดอย่งนี้ก็ได้ไอจอดนี้ได้เนาะโดยโดยให้ดพนยางมากก็ได้ อยู่พงต้นหมากน้ำใหญ่นี่พี่น้องเลยฮอดจอดถึงแล้วบาดท,ที่นี่พี่น้องเลยเนาะฮอดบ้านหน้าแพกแล้วได้โทรนัดหมายทางน่องหน้าเพิ่นเรียบร้อยเนาะเพิ่นว่าเตรียมพร้อมพร้อมเมื่อไห่วันสันพี่น้องเลยพี่ตัดผ้ามาทางพี่ทนันป้องพี่นองงออ้องเลยเนาะอต้ง <laughs> มาใช้สบายนี่เอ,อิญน้องเพิ่นมาพี่น้องเลยเฝ้าเด้ เพื่อสิไปฮอดย่านมันคำย่านมืดพี่น้องเลยแดดภาพมาบ e <แ>ัดแดดบาดนี้พี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุขคนพี่น้องเลยเนาะพบเจอกันอีกคือเก่า,าต่อจากคลิปที่แล้วพี่น้องเลยมาฮอดบ้านฮอดเทือนแล้วเลยพี่น้องเลยให้ทางาเนี่ยอ้เพิ่นมาหับฮอดพี่เลย<อ>ไกลแล้ววะพี่น้องเลย <c oughs> ไปจะพี่น้องไปเบิ่งก่อน มากันสามคนเบาเงาวพ่นถ่ายอยู่เพื่อนเดี๋ยวกับเมื่อไรจังคับกันไปพุ่นต่อวัดสันพี่น้องใส่ใส่กินข้าวกินน้ำเบิรดเดรบล่วงพ้อม่ถุงบักจอยไปจักถุงเด้เมื่อนี่นาอมาพี่น้องเงยสไตล์เดิมเะโอ้พี่น้องเงยใส่ผ้าถุงคือเก่าอยู่สบายดีสบายดี สบายดีเลยเสบายดีสบายดีสบพี่ดาวเลยใสๆๆพร้อมๆเตรียมคักแน่แล้วบอนี่พร้อมแล้วพร้อมแล้วโดยโอ้พี่ดาวเลยเอเสือผ่าเอ้ยเพื่อนกับเลี่ยนเสือไหมแล้วพี่นดาวเหรอใส่เสือไหมแล้วเอ๋เราเรากินข้าวกินน้ำเบิร์นับบอมมือนี่น้องก็แดงกว่าเก่านะกินข้าวกับอันเล็กบขา ตายเลย,ย,ยพี่น้องเลยจะบอกพิษปลาเนี่ยไม่จักเกินสาวบอกพิษอ,อกปลาอุ้งฟูนิวรู้สึกว่ามันสี่ิีมันดเดือดยิ่มดิ่มดิ่มเนนะาะสรุปแล้วไปสิไปแน่นี่สองคนสองคนสบายดีไอ้เด้อฮัล <c oughs> โหลพี่น้องเดินทางง่ายเพิ่นจะแต่งสุดเนาะพี่น้องเนาะเออทางเงินอีฬาน้อยนี่เส่บาลอยากไปน้ำบ่ยหน้ง ใช้เอกส,อกา,สารกระสาขอมเจ้าเด้บ, <ง S 2> บ่งบ่นบางคนย่อหันทักเนได้พี่น้องไงเนาะใบ <c oughs> หอด,ด่านแนะบุมีเอกสารนี่กลับมาเด้โ <c oughs> <c oughs> อ้ยแอม่ทั้งทั้งของผัวของเมีย,ยบ่หน่วยบ่นบ่นบ่นเป็เยังไงโอ้อหอันนี้อันนี้ของผู้เป็นผัวเนาะมีแต่ใบย,ย่างยืนในบ้านจะซื้อได้พี่น้องเลยได้อยู่บ่เนาะน้ำชามนู<อ>น้องโมพาไปเห็ดเมื่อวานไปที่พ่อไปเห็ดทำอะไรอา อันนี้ใบนิดนึงใบหมดแ้่มีสามใบอยู่แล้วกันใบยั่งยืนคือชิได้อยู่ดอกนเพราะว่าเข้าไปในกรณีแบบผู้เจ็บเด้อใบยั่งยืนที่ยูที่ยังไงใบสใบเลยเนาะคืโอเคอยู่ดอกก็ยังมีเหลืออยู่เออเอาไ้ทนได้เอเนาะ ไปโอ้ลมเพื่อสิไปเฮ็ดใบคุ่นใบขาวอีกมันง่ายงนี่พี่น้องเลยเนาะไปชิได้ข่พวในช่วงใบสองใบสามพุ่นไปจักกิได้ข่าวอีทว่าเขาเอารถส่วนตัวเนาะหรือว่าเท่ากับรถส่วนตัวแหละพี่น้องเลยเพราะเมาเพิ่นเรียบร้อยเพิ่นแล้วเนาะดไปลองเบิ่งเนาะเตรียมของพร้อมนอนเตรียมตื่นอยู่บ่มื่อคืนก็นอนมาเตือตื่นตะนไหเมื่อแต่นทีโมงตื่นเต้น ไปบริจาคก็น,นอนบอติมพี่เราเลยพริกข่มพริกงายโย,ค,ค,ค,รย,ย <laughs> ครีบขมบอขมจานี่แล้วยันพิษเนาะเออเอาสักครีบไว้ให้ดีแทนตัวนี้พี่น้องเลยเนาะครบเนาะอาจารย์เนาะครบเนาะมี่สำนีนะเอากสารสเาารพิ่มแล้วพี่เราเลยเพราะว่าวัดสมานุงศ์ครัวบนดูมีย้ำบอท่านได้เข่าตัวเลขย้ำอกพวกคือ<ว>ท,ทั้งแม่ในมีแล้วเนาะมีแล้วแต่ว่าย้ำบอท่านได้แจ้งเข้านะ เนาะอยู <dizzy> ing, <ừ. S 2> ่นําครอบครัวไปซื ar, ้อนี่แหละพี่น้องเป็นต้นเหตุที่ให้ประชากรลาวเฮาน้อยเนาะ7ล้านกว่าคนเองนึงเนาะแต่ความจริงแล้วมันกลัวได้พี่น้องเอ้ยคือไปซิได้นี่เนาะส่วนหลายน่ะจะบ่มีบัตรประชาชนแล้วก็จะเพิ่นจะนับเลขบ่ได้บดนี้นะส่วนหลายนี่อยู่สิโปนแห่งหลายเนาะเนาะแห่งนักเลยบดเมืองเลยอนะเข้าบ้านใดนี่ยากสิมีัสม ก็เลยเห็นไห้คนนัดหน่อยใช่ครจริงหลายด้วคนลาว้องไา้เนาะลายพี่เราไงเนาะเอ้านี่ต่ล่ำลากันได้สวานนี้พี่เราไงในท้านี่ละเด้อตู้เมย์เป็นไอ้ลาเป็นยูนิโตะบอยายนเด้ออยากมีว่โทรศัพท์เจ้ามีเห็ดที่ใช้สวนนีทบุกข e ี้ทอดเมย์บ่ขี้ทอดเวลาที่ไอ โทรมาให้รเงี้เบิ่งพอเบิ่งไม่เชี่ยวชิ้นนี้ได้ปันโทรศัพท์แม่ถือไปหน่วยเดียวโทรศัพท์แม่ถือไปหน่วยเดียวพอได้โทรมาหาญาติพี่น้องเนาะโดยบอหนางเฟซบุ๊กโดยกญาติพี่น้องนี่ยฮะเป็นกับผมมีโทรศัพท์โทรศัพท์โทรหาแต่ชับเดียวโทรหาญาติพี่น้องพี่ก็ได้เนาะโดยโทรหาชาวบ้านจจะย่างมาหาน้องเพื่อนเด้อะโดยดูได้อยู่ินว่าอีหล่ดเนาะมาให้นะว่า น้องคนที่ให้เลยแหละพี่น้องไงน้องว่าอะไรไปสะพี่น้องไงเพื่อขึ้นรถขึ้นล่างแล้วก็ไปเต้าโฮมกันอยู่เพื่อนของน้องมูคนอีกเนาะรอถ่ายทางบะเตียงคนมาอีกก่อนจังชิได้ปรึกษาฮาเล่กันจังชิได้เอาขึ้นรถขึ้นล่างเดินทางพี่น้องไลยไปพร้อมๆกันทัแหละเนาะตามก้นกันไปทแหละพี่น้องเลยว่าบะเตียงคนไปกับเมย์น้องวีดี่แนาะแล้วก็เบามีกเนาะแล้วก็ สาทองก็ไปเมนเต็มบุรีนะมือครัวของเงนเมน้องวีีคนเดียวเต็มเลยนะสาวทองมีสาทองม่น้องวิดีน้องวิดีน้องเมฆน้องโนเนาะหคนหาอะเอ็ดพี่เราไท่านนะแถมตั้มจ้ะมายาเอน้องลื้อพื้นมายาบอขอพี่ครัวม่เนาะพี่น้องเออ เอาผ่านี่เก็บไปก็ได้เพื่อนบบไหยไส้ตัวนี้พี่น,น้องมันมันขูดเนาะมมนเ<ด>หนื่อยมันแข็งเดีด๋ยว<ด>วันจันทร์ซื้อใหม่ย,ยูู่้เล่นไปดูตลาดตะลี่ผังไทยสักคนเดียวสิพาเบเนาะใส่บ,บก<ด>ุกเซเวน<ด>เ่นไ<ด>ปซื้อเป็นใหม่ส่งโบมีม่บ่เค็ดส่งบอ<ด>เป็นเกีเกงโม,มีเนาะใส่ผ่าทุงเอา ได้เยอ่ดอกเดียววาจารย์สิพาเนาะพี well ่น so ี่ทางเอื爸爸้อยกับอ้ายใจดีเพิ่นพี่น้องอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นว่าโอ้ยว่าสันพาเอื้อยเพิ่อนซื้อกางเกงใส่เสื้อผ้าไม่ใส่นี่เด้อเพิ่อนเนาะไปบ้านเพิ่นยานอายเพิ่นเพิ่นว่านะพี่น้องเลยมีงบโย่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยววาจารย์สิพาเอื้อยเพิ่นเวะ ตลาดตอรี่ไปเลยเนาะกันตอนแรกนี่เขาไปลานก้อนพี่น้องกับสี่านบโผ่านจังใดรุ่นกันเนาะเพียงเนาะเหตุบัตรข่าววัดยังโอ้ยใส่เวลาโดนหน้าเติบพี่น้องเลยแ่เมื่อ <ละ S 1> นี้ท<ร>างมาจันท์การถือว่าสรุปเอาเป็นรถอ่าทางอ้ายคำพันเนาะอ่าเป็นเอาเป็นมือมือมหาพันบาทอ่ารวมทั้งหมดเลยทั้งจำลงจำลานพี่น้องเลยขึ้นมาพี่ก็เกือบร้อยกิโลถือว่าโบแพงพี่น้องเนาะถือว่า โอเคราคานีพ okay. ิจารณาบงแล้นะเนาะปับานีเด <Okay. S 1> ินทางคนอ้เพิ่นรอถ่ายอยู่เดียวเพิ right yeah. nice. ่นชิถ่ายดนพี่เลยเนาะไปไปเดินทางเดินทางจูกเมาดูเลิกแม่กลับมาเอลูกเลิกนากันกอดกันกอดกันในเมเอลูกโอ้ยพี่งเมมาลูกเลิกจะห mẹ <laughs> phải à hơi à hey, hực được được được. Buyên bay ngoài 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 phải ngoài ngoài đó ngoài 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 mẹ ngoài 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 อยู่ในม,มตูด้ห mm hmm. รกอเลมองหาด้อรอเปลเข้มแข็งได้ระบายซื้อเสือผ่ามาผ่าเา้อเด้๋ยวยี่เอ้าเลันอยไปปินไปปัวพี่น้องเนาะสัสดุาไปยรถล่างให้พันลำล่างกันสักก่อนพี่น้องไงอลูกนั่เเลย พาเด้ยายเด้อได้เออโอบมานให้ดีให้สาวเด้อน้องนางนางนาลูกเอ้ยไปเมืองน้องจับเชื้อได้ลูกเอ้ยพาเดี๊ยวไปแนวใดก็ตามสุดเดนลูกพาไปเด้อลูกเด้อให้อยู่ดีมีแฮงไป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 อย่าอยู่น้ำแยายเด้อแต่ละคนกับมูคูหายน้ำมัดพี่น้องกันเนาะไปไปพี่น้องเลยบุรีออลังเลยทั้งพี่น้องเลยพี่เย็นน้ำตาไหลเงี้ยเพิ่นกระไดน้องเพิ่นเนาะลาหมูลาพวกเพิ่อนอะ เียังตามงึงต้องกันเอ้ยเด้อเ้องมาต้องมาเด้อเสี่ยงเตกันไห้กันเอือกันนี่อันนี้มันเป็นเอ้ยแล้วบอสเด้อเป็นกำลังใจให้น้องเนเด้อ กินอปิ้นไปัวเอาไปกันด้ห้เศ้าไปกันด้ไปนด้อยบุปไปแล้วูกบุไปด้อทำบุปไปลูกบุไปบุไปก็ยังบุไปบุไปอ้าบานนี้ที่เราไร้านกันไปด้บุปไปก็ย่าแล้ไเด้อเด้นเดินเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากมีเราไปกินไปปัว

ม่เป็นเินนี่แหละที่น้องบอกให้นะถ้าเป็นไปทักษะสองสามปีเนียทรมาได้อะไรมาสได้่เนีมยเ่าไรผมตกใจอะไรที่อามามาพอดบ้านทอดชองแล้วอีกเีืเลยเนาะ รักษาคเด็ไปตุ้นกันอยู่เพื่อนน้องมูทางออกตังทางออกเอไปถ่ายกันย่พุัน้องเ็นไปถ่าทั้งบตียงทกคนพี่น้องเลยจะเลยวากันไหม่อีกเนาะ่ะพี่น้องสามสัา์แล้วไปุขึ้นรถกอนวานนีเกือบร้อยกิโลพี่น้องไงไปเพื่อนวาเนาะอ่าพี่อีกเดินเด่อจากเดี๋ยวว่าจัน นั่งครับใช่เพื่อนทั้งหน้าได้กันเป็นคู่กันเป็นมูปางมูแวาเลยพี่น้อง <c oughs> เลยเนาะอ๋อพี่น้องเลยไปถ่ากันอยู่หันก้อนไพชี้นำสเสนอเอียงๆกะล้อกันก้อนพี่นองงนะอ้องเลยเนาะล้อมูล้อพวกกนอนหลายกูหลายค,ายคนเพื่อนกะมีผู้รับผูยย้ใหญ่ผู้เล็กผู้หน่อยพี่น้องเลยเนาะเพื่อเป็นขึ้นในการทักษาน้องหน้าซื่อเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอายุนี่กะคือจะเป็นน้องเฮาโยวาสันพี่น้องเลย เราประมาณซากว่าปีเนาะบทชื่ออายุส่วนหลายคนเล่าพี่น้องเลยเพราะว่าปุ๊ดออกมากกับผ้าหิน้หน้าเลยก็ลืมไปเลยเนาะนจดไว้เนาะอืหยากพี่น้องเลยบรรนุกของหน้าคือวันนั่นแหละเห็นแล้วก็เกือบให้น้ำเล่าเมื่อกี้นี้พี่น้องเลยเนาะท่อยได้คำว่าเพื่อนรักลาเนาะคือข่อยเมื่อเช้านี่รถลาเมียลาเมียไปเอ็น นมูกนเด้อพาปนแกชากลาแล้วพ่อเจ้ากะล้าแล้วมือเศร้านี่หายแหากมาเจ้าปนาคแไดหรอวะยิงคำนั้นีตาตกในบ่านีุ้กในเป็นคนำตาตื้นไเนาะเ้าไปได้ตื่ไปก็ได้การำน้านห้องห้ยังกันเตบกขมาลงเปินลูใจกันไหวพ่อไปนะคืออยุแม่บ่รอ เขาไปเฮ็ดเวียเฮ็ดงานเฮาก็ได้เนาะเปลี่ยนสะพานบุญให้คกุลรักคุณใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยไปหลายคู่หลายคนหลายปากหลายเว้าเนาะได้กุ้คิดซอยกันสาหาสด้วยกันเลยลำพังเลยค่ะเบาจันไปผู้เดียวนี่ก็บ่จักคงเฮ็ดคือกันได้เนาะหลายคนหลายเว้าวซอยกันนะมีตีเตือนกันได้พี่น้องเอ้ยหลายคนน่ะดีเพิ่นเว้าอยู่เนาะหลายพี่ก็เพืองไก่เพิ่นว่า ไอ้ไม <ítulo> ่ใหญ่ก็เห็ดเกอนงามคือคนว่าแล้วพี่น้องเลยเนาะเผื่อภาพมงคลมีกลงสีบุมีดอกจวนเนาะบุมี่ดอกมีแต่จักรเสติงนะใครจะเล่นนี่จะเห็ดเกอนงามเท่านั้นเดี๋ยวนี้พี่น้องเลยเนาะไปเช่พี่น้องเลยเนาะไปเพื่อไปสร้างกันบรรยากาศอยู่เรียนชาติของน้องมูอีกเพิ่มพร้อมสำหรัแล้วมีเอียงแน่พี่น้องเลยไปฝากไปต้อนอยู่บ่เนาะดอกกระเจียวบ่ไปฝากกัน เอฟซีพังไคพี่น้องเอายอยู่บ่ดอกกระเจียวดอกกระเจียวออกแล้วบ้านเฮาทางนี้เนาอะอาหารพื้นบ้านพ่อพ่อกันยุพุ่นเลยพี่น้องเลยครับประมาณอันไออยากถามข้างในนิดนึงพี่น้องเลยเนาะว่าเพื่นมีต่ใบยังยืนในบ้านนี่เขาไปคอใบใบคาวนี่ได้ยอยู่บ้างพอหูบยังกับเพิ่อนไายยังเรียบร้อยแล้วใะเพิ่นมีใบสมุนโนวปะเพิ่นบ่มี แม้ว่าเพิ่นมี้ยูเม่เพิ่นนั่นแต่ว่ายังบ่ได้เอาเข้าหั่นนะยังบ่ได้ตัวเลขบ่ได้เอาเล่าเข้าตัวเลขนําทั้งผัวทั้งเมียเลยนี่แต่ว่ายังยืนในบ้านเท่านั้นเดี๋ยวนี้นะเออตัวนี้จะไปขอว่าน้ำรวจนั่นแหละตัวจริงเนาะเอาตัวจริงแล้วเอาหัวตาให้เพิ่นเบิ่งเลวยเลยว่าไปไปปัวเอ้คุณสิอลอโนมอยู่มั้งเนาะคุณสิได้อยู่ดอกพี่น้อกไง เป็นลูกถกจากพี่รไทยหูนไห่ว่าการเอาเป็นสิไป้ัวแบบเนาะใช่เป็นเพราะนั้นเป็นนัทนเนาะเนาะเอาเดี๋ยวจงว่ากันอีกที่นึ่งก็ได้นะอ้เนาะีได้อยู่ดอกเนาะโดยโดยโดโอเคพี่น้องเลยไปพบพอกันไหมเตียงเพิ่มากเลยพี่น้องเลย จุ๊งจุงจุ๊งจุงเราเงียได้ใช่หยเด้ได้น้องนาน้องมูน้ำได้ได้ไดโอ้ยน้องมูน้าชเนน่าผิดไดมากตู้มันจะรับได้แล้ก็กอดนบอกก่อดแนและโอเอนแ่นลาแ่แลบุ่อมาเตียมขึ้นมานดีไม่้องเลยเนาะอาที ลงนั่นป็นติดแระนี่น้ำอ้โทิก็เนเนาะยังไล่หอกนั่งอยู่เนาะลยอยู่เรือไลยเดียวไหนเนาะทีไปวัดอี่ยังได้ไอ้น้งมองแน่ลงน้ำอยู่อ่ะไอ้จะมาอยู่น้ำเมยแันี้งน่ใส่ต้องมขาะใส่งนู่นน้ำเนยเพิ่มบ้านเพิ่มี่ดังเลย จำบ้านเพื่อนหลังนึงแล้วเดานเบิกชีวิตคู่เฮอยากชีวิตคู okay. <S <S is is ่ทุกเนี้ยลำบากโรมานเจ็บปวดป้าก็บกันบงตอนนี้เดนรักษาว้าดีๆเดื่อาวนาเด้อผัวคนีเด้อเดินติม่้องมต้ามือเนะเบิแมวนี่และ ตัวที่ว่านี่แหละหลักแท้ยังมีอยู่จริงเนี่เราเสียลำบากสันไดน้เนาะแมลำบากสันได้เนี่ยเราเป็นอันนี้เราก็ซื้อบอกเสียงเงินพอดีนั่นนึงไงใช่นนซื้อ,อยังดโดยเพชรซื้อเพชรซื้อเพชรไอเพชรโดยมียซื้อนาเนาะโดยมากเกินมากเกินกี่ปีอายุตรงกันมา่นี่ยสิบแปดปีมีลูกันหนึ่ง

thì... Ừ. điểm mà đều ừ. là đường Để Để vào nhau năm con thì... ừ, phải phải đúng đúng. Như ừ. như cái tăng <laughs> ครับในที่ี้พัดพลในลายเลยอ่ากลายอันนั้นมปาณอััดสกอสปอร์ตไปในการเดินกลางบุเตรียพรอบรลบ้มีแล้วครับมีแล้ว้ใครอยู่อกครับทำมีแ่บ้านยกงอกแดดก้อาฮ่า่่่่าโเอาน่า ก็ไปในแบบจริงนี่แหละตึ้นเราะนี่แหละรูดมในด้ดียวมันึ้งๆ่แรกจะดำตรงเนาะยังยืนจากในบ้านป่ะ Tại đây bắn để cày cưa gì đó, thực sự các, bởi vì cái này, thang mò, bún vua, là nó, những cái chân đi nhau cứ đông mua, trở đi nhau này, các đại hiệp cắt này, rồi, cạp này, các đại hiệp làm mânu, các đại hiệp cướp, còn họ các đại hiệp điêu chơi với lái xe, bởi vì cái này, đi, làm túi bún vua này, đi, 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 เป็นต้องแห่เฮ้ามาเป็นต้องแห่เฮาปรึกษากันก่อนเนาะอาการอะไรก็ไปเบิ่งก่นต้องคิวเข้าทั้งมดวะมาุมพิกรมาั้งนอมาดสบายดีเสบายดีได้เจอกันอีกแล้วัน ดีๆดีนีตามรังใด้หรอเนาะมรีตามรังให้หรอเอาว่าสิตามรางเรเทียงไหมจะไปตามรังใครดีฉางว่าเิเสียนเลยครับู่ตามรังจิบบไส้จิบ่ไส่จิบีเอ็ว่เป็นทางก็เปิดใหม่งเดางทา

แต่ว่าเฮาพวกลบคุณหารเบิ่งเนาะเออาน้ํามน้ํามันีหลาวเองแท้นเอาไปปเารถทไทยน่ะมื้อละกว่าบาทิแต่ว่าเติมน้ํามันเองแล้วก็นีนั่นเพิ่นสิมาัเฮาอยู่ทรนเือนพี่อ่าถามเราเมื่อกี้นี่ว่า97กิโล่แกนเฮาแล้วมาี่ก็ว่านั่นแล้วเฮาก็บ่ได้ไล่รวมกันเลยเนาะเป็นพิเศษอยู่ว่ากันเองนะแล้วก็ต่าง ว่าเนี่ยเนง่บุญด้วกันบุญไม่กี่คนด้กันประมาณนั้นเนาะแเลขก็พ่นแหละว่าที่ภูไฟ้องเรามันเบิ่งชุ่มนะมันก็ทีรพแล้วก็บอกอยู่ได้เจอเมื่อวานแค่ภาพไปนะ่นเราเราก็อยากอยากตอบแทีนเขาเยเอ่าสวยร้ายเนาะไ้ได้ตรบแทนที่นอกแนี่เรา แร้มันชวไวที่่าบนี้รถแบบมีด้ันเก่าอคันไม่นท่านไปท่าได้บุอย้น่อนีนักไแล้วก็ายย่างื่นีเลือดลอก้วตืนเต้น่าการห่อนเนีมันเสียดเลนานอกากะก่อนแต่เวลาห่อนอเมันีเย็บ บ้าชายมี่ต่ว่าจะไนจะออกเดินทางเลยบ้านนี่เจ็บเป็นไงเนี่ยเหน่อยเหนื่อย,ย,ย,ยเ,เจ็บตัดภาพขึ้นมาทั้งรถทั้งล่า,างบัดท,ที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพ่อมเดินทางแล้วเสร็จสวยแล้ว่ะสันพี่น้องเลยด้ย,ดยอ่าคอยตูดออกจากบ้านนาเพกตอนนี้พี่น้องเลยเมืองอาสะพังทองเนาะมุ่งตรงเข้าไปสู่คอนเกนทางพังไทยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าขึ้นรถ มาเรียบร้อยมีผูเพิ่มขึ้นมาบาทที่นี่พี่น้องน้องมูสบายดีเนาะพอดีท่งบมาเตียงเิืนว่าเห็นรถมันบ้างลายบ้างลายเลยกะให้มานั่งอยู่พี่เลยพี่น้องเลยเนาะกะตามลังตามตูดกันไปนี่แหละว่าสันน้อพี่น้องเลยทางบัตรจันกะมาครับเอาน้องหน้ากับหัวพี่น้องเลยมือนี่เนาะเมื่อกี้นี่เกะล่ำให้พี่น้องเลยเนาะอ่าล่ำลากันด้วยน้ำตา ไอ้เพิ่นก็ไดน้องเพิ่นเนาะไอ้เพ่นยังพันธุ์พน์ลพอยูกันแค่นเยวเย็นวางเย็นวเย็นยนแล้วยนแล้ววะดนีโอเคพี่น้องเนาะเาเดยนเดียรอนพี่น้องเนาะตอนนีเที่ยงพอดีพอี่น้องเมื่อครับเอเบาเง้ยวเลยกัเขากับสีพากันแวะกินข้าวกินน้ากกอน เพราะว่าทางโซเฟอร์ก็รู้สึกว่าหิวเข่าเลยได้ว่าสันเนาะ,นะพี่น้องเนาะเออโซเฟอร์ก็กินเข่าแต่เส้าเศร้าหัวสันจังว่ายังไม่ท่นกินใช่ไหมจักนี่เนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังแห่งใจให้พวกเขาเนีเ่ยพี่น้องเลยมือหนีเนาะอ่าสี่ภารกิจอันยิ่งใหญ่ของทีมงานของพวกเขาอีกแล้วรอบนี้พี่น้องเลยเนาะน<ะ>ั่น, <ะ S 2> นก็คือนำพาน้องหน้าเนาะป่วยเป็นโรคอ่าเนื้องอก หรือว่าเอียงกับโบผู้พี่น้องเลยเนะานออะอยู่ในตาอาการสีพาเป็นไฟปิ้นไปปัวอยู่พังไทยพี่น้องเลยเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะ,ะเจอกันใหม่อ,อีกคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าจันทร์ขอเลื่อนทางก่อนเนาะสบายดีมสดสุขุสุขคนพี่น้องเลยขอบบุญขอบคุณ เอฟซีจากฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะเมย์พอใจดีที่สดสวยค่ะรักษาเข้ามาสบายดีเด้อน้องเด้อนั่งดีเด้อทางหลังเด้อแค่ว่างาทาวิจิการเนาะเอาเอาเบิรงกโย่เบิร์กโยกินนั่งเลยใได้เย็นอยู่บ่ะแอเย็นอยู่เย็นอยู่เนาะกินเมูการไปน้่งเลยครบครบเนาะ่มี่ยังลื่อมยังเนาะทาขน้มเอกสารเดินทางเนาะลุกมาบ่ได้เด้อเนาะ กะอเีนาจบแล้วจบแล้วเนาะเดินขอจากนี่แล้วพี่น้องเนาะหลังก็ได้เรียบร้อยละหลังเนาะบายสบายดีพี่น้องเลยเนาะเดยนเดินเดินพอกันไ่คิดหน่ะคิดนี่ขอคำพึ่งาสบายดีดีสบายดีนะเจอกันเจอกันพังไทยเด้อพี่น้องเด้อทักทายกันได้เนาะ